มาครับกลับมาใช้ชีวิตอันน่าตื่นเต้นกับโคดี้กับวันริงนะครับกับใน Undying อีกครั้งนะครับเพราะว่าตื่นเต้นอะไรตื่นเต้นที่ว่าเราจะตายตอนไหนไม่รู้นะครับ <laughs> บอกเลยว่าในแต่ละครั้งในแต่ละวันนี่คือผมไม่รู้จะเอา เฮ้ยทำไมอยู่ชะงักอ่ะ เฮ้ยหรือว่าผมมีอาการที่ว่าเก็บของไม่ได้วะเนี่ย เฮ้ยแต่เก็บของไม่ได้แล้วเราจะทำยังไง โอเคแล้วตอนนี้คือผมติด skill อะไรไม่รู้แต่ตอนนี้คือขาดอาหารมาก สารอาหารแทบไม่มีนะครับคือทำไงเอ้ยผมเก็บไอ้นี่ไม่ได้วะเนี่ย อะ เดี๋ยวนะ มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา เติมน้ำไม่เติมได้เลย เดี๋ยวนะ <laughs> เก็บไม่ได้จริงเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่า มีอาหารแถวนี้ไหม เดี๋ยวนะ โอ้แครกเกอร์คือแบบไม่ช่วยอะไรเลย มีอาหารในตู้เย็นไหมไม่มีครับ เอาละโคดี้เราจะไปหาอาหารจากไหนนี่ แครกเกอร์มันกินได้แล้วหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวนะ บวกอาหาร10นะครับแต่ลดน้ำ อ่ะโอเคช่างมันแล้วกันแล้วก็นะผมไปอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่าคอมเมนต์มันจะมีทุกๆ3วันนะจะมีคนมา trade ของกับเรานะครับก็คือมีคนมาแลกของแต่ผมไม่รู้สถานที่นะว่าที่ไหนนะครับก็คือเขาไม่ได้บอกสถานที่มาแล้วก็ทุกๆ5วันก็จะมี คนมา trade นะครับแต่จะเป็น ของที่ดีหน่อยนะครับอะไรประมาณนั้นแต่ผมก็ไม่รู้สถานที่เหมือนกันนะครับ มันอาจจะเป็นสถานที่ใน เครื่องหมายพวกนี้หรือเปล่านะครับ อาจจะใช่นะครับ มันเป็นพื้นที่ปริศนานั่นเองนะครับ แต่ไอ้ตรงนี้คือมันจะมีของบางของที่แบบที่เรา ต้องการก็มีนะครับแต่โอเคก่อนที่เราจะไปพื้นที่นั้นคือผมมี skill นะครับที่เราสามารถ ใช้ skill point up ได้ก็คือผมจะให้โคดี้ ช่วยเราโจมตีแล้วตอนนี้ช่วยเรายิงนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว combat ดิโอเค นี่ครับตัวนี้นี่มี skill point แล้วโอเคจัดไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมัน มีกาชาด้วยไม่ใช่หรอ อ๋อยังไม่มีนะครับโอเคเอาละเดี๋ยวไปเอาหนังสติ๊กของโคดี้มาดีกว่าแล้วแถมมันพังด้วย <laughs> ยังไม่ได้ซ่อมให้เขาเลยนะฮะ โอ้โหแล้วใช้อุปกรณ์ในการซ่อมก็คือไม้2เฮ้ยไม้อีก2แล้วก็แผ่นเหล็กอีก2นะครับมีหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวนะ โคดี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ไม้2ใช่ป่ะเฮ้ยได้อยู่ โอเคเรียบร้อยเราได้อุปกรณ์ครบไปซ่อมให้โคดี้ โคดี้ซ่อมได้ปะไม่ได้ไง แป๊บเราต้องเตรียมตัวก่อนเราที่จะออกไปไหนเดี๋ยวไปหาอาหารให้คนนี้ก่อน เดี๋ยวนะเขาบอกว่าเผื่อมันจะมีคนมา trade ด้วยเดี๋ยวผมเอาของไปด้วยแล้วกัน เขาบอกว่ามี bandage แม่งก็อาหารนับที่สามารถไปแลกกับเขาได้ เดี๋ยวนะคือผมมีอะไร rare บ้างไอ้พวกหนังสือพวกนี้มันไปแลกได้ป่ะ หนังสือผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเอานะฮะ แอลกอฮอล์ด้วยดิใช่ครับ ไอ้ไหนหนังสือซ้ำเราเก็บไปเขาด้วยแอลกอฮอล์อย่างเยอะ มีอะไรบ้างที่เราสามารถแลกเขาได้พักก่อนเอาไปก่อน เขาบอกว่าอาหารก็สามารถแลกได้นะแครกเกอร์โอเคเผื่อมีคนไป trade นะครับแล้วก็แบบได้ของดี แป๊บพื้นที่ปริศนา วัดดีเฮ้ยพื้นที่ใหม่ด้วยครับ ไปโหที่ เราจะไป หาของกันนะ นี่ครับถือไม้เบสบอลเลยอุ้ย นี่ที่ไหนเนี่ย โคดี้อย่าเพิ่งหิวคือณตอนนี้คือผมไม่ต้องกินอะไรก็ได้เพราะว่าถ้าสมมุติว่าผมตีซอมบี้ปุ๊บไอ้หลอดน้ำกับหลอดอาหารก็คือมันจะเพิ่มเองนะครับ เพิ่มครั้งละหนึ่ง ใช่ ไปโคดี้ฟาร์มฝากฟาร์มด้วย เฮ้ยเราเข้าฝั่งนี้ได้นี่ อู้น้ำมัน2อันเลย โอเคเราต้องเข้าไปข้างในครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีใครอยู่หรือเปล่าอุ้ยเดี๋ยวโอ้น่าจะเป็นแบบ คนที่อยู่ฝั่งเรานะฮะ ถ้าคุยกับเขาอาจจะมี quest นะ แต่ไม่ฮะเราหาของเราก่อน อันนี้ทำลายได้ พอดีฟาร์มของไปก่อน แล้วไม่มีอาหารให้กิน แต่ถ้ากินแครกเกอร์ก็ดีนะเพราะว่าแบบ มันก็ช่วยยื้อได้อะ แต่ไม่รู้จะยื้อได้แค่ไหน นี่เขาได้ปะไม่ได้ด้วย ฝั่งนี้ไปได้นะ ผมน่าจะไปเอาน้ำมัน โอ้โหไม่ใช่แค่โคดี้หิวครับเราก็หิว ทุบได้ปะ โหเวอร์จัดโอพลาสติก <laughs> นี่คือเป็นการแลกเปลี่ยนนะก็คือไม่ใช่ trade คือแบบช่วยเขาเขาอาจจะอะไรตอบแทนเรา ลองหรือเปล่าโอเคสักชิ้นหนึ่งครับ แล้วคุณจะให้อะไรผมเกิน อ้าวเฮ้ยขนมตั้ง1ชิ้น ให้2ชิ้นเหรอ มันจะเสียไปเปล่าๆโอเคไม่ให้แล้วกัน โอ้ยไม่น่าเสียเวลาเลย <laughs> ตรงนี้ไปได้แล้วมีอะไรเนี่ย ไม่มีด้วย เอ้าทุบเอาเฉยๆเลยนะ โอ้โหพื้นที่สั่งกระบวย <laughs> นึกว่าจะมีแบบอาหารให้ อันนี้ก็ได้นะแต่จะเป็นไม้หรือเปล่า โอเคอย่างน้อยก็ได้ไม้ครับ จำได้ว่าซอมบี้เทียมนี้มีเอ้ยเอาดิ เราจะไปตีซอมบี้เพื่อ เรียกว่า เอาหลอดอาหารกับหลอดน้ำ แต่โค ดี้ไม่ช่วยยิงอ่ะ
I should keep an eye on the trail.
น่าจะแบบเหนื่อยนะ โอเคไม่เป็นไรโคดี้ อยู่ตรงนั้นก็ได้ เฮ้ยไอตัวนี้โคตรเกลียดเลยคือมันจะพ่นพิษอ่ะเดี๋ยวเราต้องรีบตี เฮ้ยเอาอย่าสวนอย่าสวนอย่าสวนเอ้ย แต่ของดีมา โอเคครับไปโคดี้หิว เดี๋ยวจะไปหาของกินให้โคดี้โอ้ไม่เอาขวดมาด้วยสิ เดี๋ยวโคดี้ยังปีน บ้านต้นไม้ไม่ได้เลยนะคือผมอยากรู้เหมือนกันว่าข้างบนเนี่ยมันคืออะไร โคดี้ขึ้นได้ปะไม่ได้ฮะเราขึ้นยังไม่ได้เลยเอาละเฮ้ยเดี๋ยวผมจำได้ว่านะครับรู้สึกว่า ถ้าเรามาไม่รู้ว่ากี่วันนะครับก็คือเขาจะให้ของให้ potato เรา อะไรวะเนี่ย โอ้ไม่ ไอ ผักเน่านี่ว่าจะให้โคดี้กินก็ไม่ได้ โอเคเดี๋ยว trade ของกับเขาสิ นี่ฮะ potato สามารถ trade ได้แล้วก็เอาอะไร trade ปลอกกระสุนโอ้โหเวอร์ไปเวอร์ไปน้ำมันแล้วกัน ทางเดียวได้โอเคขอกระสุนด้วยครับ น้ำมันอีกถังหนึ่ง สองถังโอ้ยเยอะเยอะเยอะ โอเคเอาแอลกอฮอล์แล้วกัน เสื้อผ้าล่ะ เฮ้ยกระสุนมันไม่มีค่าขนาดนั้นเลยเหรอสายไฟ ไม่นะ ไอ้หนังสือเอาหนังสือ trade ไม่ได้โอเค เอาหนังสือเล่มนี้ trade ได้ โอเคประมาณนี้ ได้กระสุนมา ขอบคุณสำหรับของนะครับ potato ด้วย
Getting a bit hungry.
เอาล่ะมันถึงเวลาแล้วที่เราจะมาที่ถนน107แล้วก็มาหา รูปนะครับผมจำได้ว่ามันมี quest หนึ่งที่คริสบอกว่า เราอาจจะถ่ายรูปติดคริสก็ได้นะครับ เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวเราไอ้นี่
Getting a bit hungry.
แอบไปได้ หลบหลบ หนีเดี๋ยวครับรออะไรเอ้ยเดี๋ยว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  โอ้เยอะเกินไปไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คนนี้ฟาร์มนี่ฟาร์มนี่คนนี้ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน เย็นๆนั่นแหละเดี๋ยวมาตีนี่ก่อน ตีไอ้นี่ก่อน ตีไอ้นี่ก่อนโอเค เอ้ยคนนี้ช่วยยิงหน่อยเอาละเรียบร้อยครับ ตัวนี้ได้เป็นน้ำมันโอเคเดี๋ยวคนที่ฟาร์มไป คือผมจะมาหาอาหารนะครับ <laughs> แล้วก็รู้สึกคนที่จะเห็นของครับโอเค แบบดูคนนี้เดี๋ยวหาอาหารให้ นี่ มีคนกำลังบาดเจ็บครับ เอาละเราจะไปช่วย เขาต้องการอะไร Ready เหรอ เฮ้ยเอาเดี๋ยวเขาต้องการไม้โอ้น่าจะขาเขาน่าจะหักนะครับ ไม้3 อัน เดี๋ยวไปหาไม้นะรอก่อนชีวิตผมก็จะเฮ้ยล่วงเดี๋ยวต้องไปหาไม้เขาอีกแล้วดิ ไม้อยู่ไหนครับคนที่รอเอ้ยไม้อยู่ข้างในโอเคเดี๋ยวเรามาเก็บนี้ก่อน โคดี้ช่วยหน่อยโคดี้ขอบคุณครับ น้ำมันผมเป็นการน้ำมันมีอาหารดอกไหม เดี๋ยวเราเอาไม้ก่อนนะครับ3 อันเดี๋ยวช่วยเขาก่อนเผื่อเขาจะให้อาหารเรา นะครับ ผมก็ไม่ได้ซ่อมไอ้นี้มาด้วยโอเคกลับมาก่อนโคดี้ เฮ้ยผมจำได้ว่าแถวนี้เคยมานะครับไอ้ถนนน่ะ ไม้3 อันโอเค จัดให้แล้วครับ โอ้ก่อกองไฟให้เขา <laughs> ที่ว่าขาหักโอ้ยดอกไม้มาเฮ้ย เราทำอาหารได้ด้วย แล้วไม่มีสูตรอาหารด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวหาอาหารให้เขากับให้เราด้วยแล้วกัน นี่ก็ตายแถวนี้ไหม นี่เอาดิ มาจะกี่ตัวก็ได้ ถ้าไอ้นี่ผมไม่พังก่อน ฝั่งนี้ นี่ ซอมบี้ไม่ดรอปอาหารบ้างเหรอ <laughs> นี่น้ำมันอีกแล้ว โกยให้หมดโคดี้น้ำมันเราก็ไม่สนอ่ะ โอเคโคดี้ไม่ค่อยมี damage นะครับ แต่คือแบบ ยังพอช่วยยิงได้ โอ้โหปอกกระสุน โคดี้ชาตินี้ไป ผมจำได้ว่าเราจะได้ใช้รถคันโยกอะ <laughs> ผมจำไม่ได้ว่าโยกยังไงวะเนี่ย สี อันนี้ออกเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยแล้วมาออกฝั่งนี้ด้วย เฮ้ยมีคนอยู่ นะ นี่4 ที โอเคเดี๋ยว2 ที เฮ้ยกล่องอะไรกล่องอะไรโอ้โหแล้วใช้ lockpick อยู่รถ เฮ้ยพัง พังเฮ้ย เก็บนี่อะไรวะเนี่ย โอ้ยเสื้อผ้า คือตัวนี้ใช้ bandage heal อย่างเดียวนะฮะ ฝั่งนี้ โอ้แล้วมาสุดทาง จริงแล้วอุ้ยอยากกลับไป lockpick ได้จริง นะอาหารร่อนแร่ อาหารร่อนแร่ผมจะช่วยคุณจากไกลดิ เฮ้ยอะไร เอาเดี๋ยวเฮ้ยจะยิงกันเหรอ เมื่อกี้เขาถือปืนเฮ้ย เอาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย ทำไม โดนจริง โอเครอบนี้เดี๋ยวใหม่ครับ <laughs> ขอแก้มือใหม่โอเคเราจะเอาไอ้ lockpick ด้วยนะเพราะมันมีกองหนึ่งแล้วก็ไอ้ตัวนั้นเราต้อง <laughs> อย่าไปยุ่งกับมันไอ้ตัวที่มันอยู่บนรถอะมันเป็นใครวะแล้วแบบฝีมือโคตรเก่งด้วยนะ นี่เดี๋ยวเมื่อกี้รู้สึกจะเห็นรูปภาพโอเคเดี๋ยวผมเดินรัดมานี่ก่อน ให้ซอมบี้มันรู้ตัวครับเคลียร์ไปทีละที่เอาไว้ดีก่อนมาเดิม โหได้ยิงช่วยครับ โอเค แล้วก็มีคนนอนเจ็บนะครับไปหาไม้มาให้เขา <laughs> เราจำได้ ซอมบี้เยอะแต่ไม่มีพื้นที่แบบให้อาหารเลย โอเค หาไม้ก่อน โอ้ยเดี๋ยว โอเค3แล้วก็เอ้ยในนี้ต้องใช้ lockpick แล้วก็รู้สึกว่ามันจะ เอ้ยตีหนึ่งได้สองอ่ะ เฮ้ยอย่ายุ่งกับโคดี้อย่ายุ่งกับโคดี้ โคดี้ช่วยหน่อย เฮ้ยทำไมผมโดน damage แรงจริงวะ <laughs> บอกเลย เบสบอลก็พัง ไอ้นี่โคตรถึงเลย เก็บให้หมด แล้วก็คือผมโดน damage ทีนี้แบบเกือบจะตายอ่ะ โคดี้ก็โดนด้วยนะครับ โอเคโคดี้เจอของอีกแล้วเจออะไรโคดี้ เฮ้ยโอ้โคดี้มีการค้นศพด้วยนะครับเดี๋ยวนี้คือค้นศพซอมบี้ ผมไม่รู้ผมไป up skill อะไรก็แบบน่าเป็น skill ที่แบบค้นหาของ ฝากค้นอะไรที่มันมีค่าโคดี้ได้หรือเปล่า เอาล่ะมีจุดเข้าถ้ำครับโอเคเดี๋ยวเราไปพักตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ คือไปค้นนึกว่าจะได้อาหาร โอ้เห็ดสับ เอาแล้ว มีเห็ดแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าไม่มีน้ำนะฮะ โอ้ชีวิตนะตอนนี้โคตรหลัดทดเลย คือผมน่าจะกลับบ้านก่อนนะเพราะว่าถ้าผมไปข้างหน้าต่อไปก็คือเราอาจจะ ตายก็ได้งั้น ผมจำได้ว่าในนี้มันจะมีซอมบี้อยู่ น่าจะมีของนะ เฮ้ยได้ขวานครับแล้วก็ว่าละ เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวคนนี้เรากลับก่อนกลับก่อนเลยกลับเลยกลับไม่ต้องอยู่แล้ว โอ้หีบในนู้นก็มีโคตรอยากได้เลย เดี๋ยวนะเอ้ยนี่มีรูปคริสยืนอยู่บ้านต้นไม้ในรูปภาพน่าแปลกใจที่เห็นคริสเลยไปเยี่ยมฟาร์มของ จอห์นมาก่อน โอเคนะมันตัวนี้ก็จะเป็นรูปของคริสนะครับที่เขาพูดถึงก็จะมีรูปโปรยระหว่างทางไปเลยนะตอนที่เราถ่ายก็จะเป็นบ้านต้นไม้ผมว่าไอ้ตรงนี้มันอาจจะเกี่ยวข้างบนบ้านต้นไม้อะไอ้ตรงนั้นคือเรายังขึ้นไม่ได้สมมติว่าเราได้รูปแล้วอ่านจะขึ้นได้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูทีหลังตอนนี้ผมกลับไปก่อน อ่ะโอเคเดี๋ยวเราแวะมาที่ฟาร์มนิดนึงนะเผื่อมันจะมี เบาะแสอะไรให้เราได้บ้าง ไปโอ้ย ไปหาอาหารด้วยอุ้ยเดี๋ยว โหนี่ <laughs> น่าจะเหนื่อยว่ะ <laughs> อาหารก็ไม่มีให้กินเลย เดี๋ยวนะเรามาฝั่งนี้เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห
It's getting dark.
ซอมบี้เต็มบ้านเลย เดี๋ยวนะ มาแวะเอาไม้ ก็ได้
Getting a bit hungry.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มาแต่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยไปละจ้ะ เฮ้ยจะมาแวะดูเฉยๆทำไมทำผมแบบนี้เนี่ย เอาละก่อนเฮ้ยพื้นที่ใหม่นะครับก่อนที่เราจะหาไม่ผมมาหา อาหารแถวๆนี้ก่อนนะครับเป็นพื้นที่ที่ มันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับโอเคเผื่อมีคนเทรดของกับเรา ตอนนี้มันเป็นถิ่นผู้รอดชีวิตเนี่ย อาหารก่อน <laughs> จะไปที่ไหนก็บางทีก็มีหมอกบ้างฝูงซอมบี้มาบ้างนะฮะ ขอมีของดีหน่อยอาหารก็ ขออาหารผมไม่ต้องการอะไรนะ <laughs> โคตรจะขาดแคลนอาหาร โอ้มีอาหารป่องที่เขาเปิดไว้ด้วยนะครับ ณตรงนี้เขาบอกว่าเขาจะสู้กับซอมบี้นะครับ แต่ผมว่าผมไม่ได้ของดีกับเขาอะโอเคผมเคยสู้แล้วครั้งหนึ่ง ผมก็จะขอแค่มาฟาร์มของเท่านั้นนะแล้วก็จะออกไป ฟาร์มไม่ได้ด้วย เฮ้ยนี่ของดี พอดี เฮ้ยอะไรวะอ๋อมืดมันมืดโคดี้ฝากฟาร์มหน่อย ขอให้มีอาหารนะโคดี้จำได้ว่าในหีบแบบนี้มันจะมีอาหารให้ หรือเปล่าเศษกระจกกับพลาสติก ทำไมทำกับผมอย่างนี้อ่ะ โคดี้วันนี้เราจะได้กินอาหารไหมโคดี้ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเอาลีวาการนี้มาอีกแล้วจะให้นอนทั้งๆแบบนี้เลยนะ ก็ตายดิ ไม่มีหมอกแล้ว เฮ้ยตัวนี้เอ้าตัวนี้ขึ้นได้นี่ เฮ้ยคริสเองนอนหรือเองตาย เอาละรู้สึกว่าคิดจะตาย แล้วก็ตายไงขาดอาหารเหรอ เฮ้ยคริสไม่นะ ดีแล้วที่เหลือกระเป๋าไว้ ได้ backpack โอ้เป็นส่วนขยายกระเป๋าเหรอ อ๋อมันเป็นส่วนคือใช้ยังไงเอ้ยนี่ใช้ได้เลยเหรอ โอ้คนเป็น เพิ่ม3ช่องขอบคุณที่เหลือให้นะ <laughs> แล้วก็มีโน้ตจากคริสด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนที่เปิดจดหมายฉบับนี้ฉันชื่อคริสฉันรู้ว่าชีวิตของฉันอ๋อโอเคน่าจะเป็นเรื่องราวของคริสนะโอเคเราจะไม่ หาอะไรนะครับก็คือ โอ้นี่เป็นรถของเขาที่เขาเพิ่งเดินทางมา ก็คือเขาน่าจะขาดอาหารนะครับ ก็เหมือนกับเราเนี่ยอีกสักพัก <laughs> อีกสักพักอาจจะสีม่วงเท่ง โอเค โคดี้ยังจับปลาไม่ได้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวมันมี skill หรือเปล่า skill point มายัง survival โอเค มีแต่กาชา สุ่มกาชาก็ดีนะครับ โอ้ผมไม่มีน้ำด้วย เจ๊งเลยทีนี้ เอาอันนี้พักเราดีกว่า โอ้ถ้ามีน้ำสักขวดก็ดีนะเพราะว่าแบบ เราจะได้มาทำไอ้ซุปอะ เดี๋ยวเอาเหยื่อมาหย่อนไว้ครับ2 วันเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ เดี๋ยวรู้ไปโคดี้เดี๋ยวรู้ไป พี่หมีวะ ฝากไว้ได้เอ้ยนะเหยียบอยู่นั่นแหละ เราหาฟาร์มของก่อน มันมีของให้ฟาร์มไหม ข้างบนจำได้ว่ามันจะมีของนะฮะ เห็ดอูอยากได้จริง มันมีซอมบี้อยู่เอ้ยนั่นไง ปัก ปัก เฮ้ยอย่าไปตบคนนี้อย่าไปตบคนนี้ดิเอ้ย เห็ดเพิ่มแค่3ด้วยนะ โคดี้อย่าเพิ่งหวาดระแวง เราต้องเอาชีวิตรอดจากตรงนี้ก่อน ฟาร์มไปโคดี้ฟาร์มไป เออไอ้นี่มีปืนโคตรเกลียดเลย โคดี้ยิงกระต่ายหน่อยโคดี้ยิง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  คือนั่นแหละ headshot โอเค ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมไปติด skill อะไรคือ skill ตัวนี้เยอะแยะมากนะฮะ แบบเลือดลดโคตรเร็ว พี่ทอง โอเคเราใช้แอนลิงกินไปก่อนนะครับ ประมาณ17แล้วดูดิอาหารลดโคตรเร็วอ่ะ ไป ฟาร์มเนื้อต่อ ถ้าเจอซอมบี้เราก็จะฟาดมัน ฟาดมัน โอเคได้ไม้ด้วย มีอะไรที่แบบ ยื้อชีวิตเราได้บ้างนี่ อุ้ยเห็ด เสียดายผมไม่มีน้ำ ทำไมมันมาไม่พร้อมกันวะเนี่ย ตีไป อดทนรอแป๊บนึงคนนี้ ต้องรีบหา <laughs> รีบหาอาหารให้ตัวเองไม่งั้นตายแน่ เฮ้ย นี่เฮ้ยนี่ถึกว่ะ นี่ถึกว่ะ ถึกว่ะเอาดิอาหารเห็ด ต้องหาของป่ากินไปก่อนนะครับณตอนนี้ นี่ครับอุทยานแห่งชาติเป็นที่ที่แบบอาหารได้เลย เฮ้ยได้ฟันเฟืองมา เฮ้ยมีไอ้โพรงถ้ำ อย่าบอกนะว่าไอ้โคดี้เข้าไปได้อะ โอเครู้สึกว่าโคดี้เข้าไปนี้จะได้อาหารมาหนึ่งชิ้นอยู่ไหนวะ อยู่ไหน เอ้า เดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่าผมได้โปเตโต้มาไม่ใช่หรอ หรือว่าเราจะคิดไปเอง <laughs> เดี๋ยวนะผมได้จริงแต่ว่ามันไปไหน โอ้โหคิดในที่ประทังชีวิตเลยดิ เดี๋ยวปอบโคดี้ก่อน เอา แล้วเราตายเฉยเดี๋ยวนะ อุตส่าห์มีชีวิตตั้งขนาดนี้ คุณโคดี้หิวให้ไม่ได้ด้วย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอจบเรื่องราวของundying ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะเรื่องราวของ undying กับโคดี้นะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบ รีเมคกันใหม่แล้วกันนะ <laughs> รีทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเรียนรู้เรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์การเล่นใหม่แล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมใน part นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ